5 อันดับพระเครื่องยอดนิยมที่ราคาแพงที่สุดในไทย พระเครื่องไทยราคาจะแพงหรือไม่แพงขึ้นอยู่กับจิตใจและความนับถือส่วนบุคคล พระเครื่องบางองค์ราคาไม่แพง แต่มีมูลค่าทางจิตใจ หรือพระเครื่องบางองค์ราคาแพงมาก แต่ผู้ซื้อเลื่อมใสและศรัทธา จึงพูดได้เต็มปากว่าของชิ้นนี้ล้ำค่าและคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่าย ดังนั้นจึงอาจสรุปได้ว่า พระเครื่องในประเทศไทยไม่มีมูลค่าตายตัว ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดในยุคนั้นๆ จะถูกจะแพงไม่สำคัญ ขอถูกใจไว้ก่อนแค่นั้นเป็นพอ ในอีกแง่ของมูลค่าพระเครื่องที่เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน มีผลมาจากการที่พระองค์นั้นๆ เป็นพระเครื่องแท้เก่าเก็บที่หายาก ยิ่งหายากยิ่งแพง ยิ่งเป็นปีที่เก่าแก่ดั้งเดิมและผลิตน้อย ก็ยิ่งมีความต้องการในตลาดพระเครื่องมากขึ้นไปอีก 5 อันดับพระเครื่องราคาแพงที่สุด ปัจจุบันราคาของพระเครื่องทะยานสูงไปถึงหลักล้านบาท ซึ่งแต่ละองค์นั้นนับว่าเป็นพระเครื่องเก่าเก็บที่หาได้ยาก และมีชื่อเสียงในวงการพระเครื่อง วันนี้เราได้รวบรวม 5 พระเครื่องในไทยที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมาให้ดูกันว่า มีรุ่นไหนปีไหนและรูปแบบใดกันบ้าง พระซุ้มกอราคาแพงที่สุด มูลค่า 50 ล้านบาท พระกำแพงซุ้มกอ พระเครื่องพระซุ้มกอครองแชมป์แพงที่สุดในโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยมูลค่าที่สูงถึง 50 ล้านบาท พระซุ้มกอสร้างจากเนื้อดิน ผสมว่านและเกสรดอกไม้ มีความครบเครื่องในเรื่องของพุทธคุณ ทั้งในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และโชคลาภมั่งมี จนใครๆ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีแล้วไม่จน เป็นพระเครื่องหนึ่งในเบญจภาคีที่มีราคาเช่าสูงลิบ แถมยังหาได้ยากมากๆ ไม่ใช่ว่าจะมีเงินแล้วเช่าได้ ถูกจัดอยู่ในพระกรุที่ควรค่าแก่การค้นหาและสะสมเพื่อนำมาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เหรียญรุ่นเจริญพรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ราคาแพงที่สุด มูลค่า 20 ล้านบาท เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม 2514 หลวงปู่ทิม อิสริโก พระเกจิดังวัดละหารไร่ อำเภอบ้านขาย จังหวัดระยอง ว่ากันว่าเหรียญของหลวงปู่ทิมจะสร้างขึ้นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และเสร็จก่อนพระอาทิตย์ตก ให้ความหมายที่ว่าชีวิตจะไม่มีวันตกต่ำ จึงเป็นเหตุที่มาที่ทำให้ผู้คนต่างพากันหาเหรียญเจริญพรของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ มาไว้ในครอบครองกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันเนื้อทองแดงจะมีราคาเช่ากันอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาท เนื้อเงินจะมีราคาเช่าที่สูงถึงหลักล้านขึ้นไป เนื้อนวโลหะที่เป็นโลหะผสมตามสูตรมงคลโบราณก็จะแพงขึ้นไปอีก แต่ที่แพงสุดๆ ราคาพุ่งไปถึง 20 ล้านบาทก็คือ เหรียญรุ่นเจริญพร หลวงปู่ทิม เนื้อทองคำ ซึ่งหาได้ยากและราคาแพงมาก พระรอดลำพูน ราคาแพงที่สุด มูลค่า 10 ล้านบาท พระรอดหลวงวัดมหาวันลำพูน หนึ่งในห้าเบญจภาคีที่มีมูลค่าสูงถึง 10 ล้านบาท พระรอดลำพูนนั้นถือเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่มีอายุการสร้างที่ยาวนานที่สุด และมีมูลค่าที่สูงมากที่สุดเช่นกัน ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 พิมพ์ ได้แก่พระรอดพิมพ์ใหญ่ พระรอดพิมพ์กลาง พระรอดพิมพ์เล็ก พระรอดพิมพ์ต้อ พระรอดพิมพ์ตื้น และพระรอดพิมพ์บ่วงเงินบ่วงทอง ซึ่งพิมพ์สุดท้ายจะเป็นพิมพ์ที่หาได้ยากมากที่สุด พุทธคุณของพระรอดเป็นที่โด่งดังในวงการพระเครื่อง เป็นเลิศด้านป้องกันภยันอันตราย รวมไปถึงเสน่ห์มหานิยม เหล่าเซียนพระจะทราบกันดีว่า พระรอดเป็นพระที่มีอายุการสร้างที่ยาวนาน ปัจจุบันจึงมีราคาที่สูงไปถึง 10 ล้านบาท และหาได้ยาก ไม่ใช่แค่มีเงินแล้วเช่าได้ พระท่ากระดานเกศคดตาแดง ราคาแพงที่สุด มูลค่า 5 ล้านบาท พระท่ากระดานกรุศรีสวัสดิ์ พระท่ากระดานหรือพระประจำเมืองกาญจนบุรี ถูกค้นพบที่วัดท่ากระดานหรือวัดกลาง วัดดังหนึ่งในสามของเมืองท่ากระดาน ในปี พ.ศ. 2492 พระท่ากระดานถูกสร้างขึ้นโดยฤๅษีตาไฟ โดยการอาราธนาของเจ้าเมืองท่ากระดานในยุคสมัยนั้น ซึ่งหลังจากการสร้างเสร็จ พระก็ได้ถูกบรรจุอยู่ในพระอารามของวัดท่ากระดาน เมืองศรีสวัสดิ์แห่งเมืองกาญจนบุรี ต่อมาเมื่อพระท่ากระดานถูกค้นพบ ก็ได้มีการแบ่งแยกพระท่ากระดานออกเป็นพระกรุใหม่และพระกรุเก่า ซึ่งหาได้ยากและราคาเช่าซื้อในปัจจุบันนั้นพุ่งสูงไปถึง 5 ล้านบาทกันเลยทีเดียว เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ราคาแพงที่สุด มูลค่า 1 ล้านบาท หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ปี พ.ศ. 2508 สร้างในวาระเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อทวดในปี 2508 เชื่อกันว่าคนที่ได้เป็นเจ้าของจะได้ยศตำแหน่งที่สูงศักดิ์ อีกทั้งยังมีพุทธคุณที่แกร่งกล้า โดดเด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย โดยปัจจุบันถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าที่เป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับนิกเกิล จะมีราคาเช่าซื้ออยู่ที่ 400,000 บาท แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะมีราคาที่สูงถึง 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียว